ตามข่าวสารกันต่อเลยนะครับโอ้โหล่าสุดคาเบียเตบาสนะครับก็เราให้พรีเมียร์ลีกล่มแมนซิตี้ให้ได้กับคดี115กระทงตอนนี้ครับ ฮาเวียร์เตบาสครับประธานลาลิกาสเปนเรียกร้องให้แมนซิตี้ครับโดนลงโทษจากคดีละเมิดกฎการเงิน115ข้อหาที่กินเวลามานานกว่าทศวรรษนะครับ แมนซิตี้กำลังเผชิญกับข้อกล่าวหา115กระทงจากการละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกและคาดว่าจะมีการพิจารณาคดีโดยอิสระราวๆ10สัปดาห์โดยคาดว่าจะมีคำตัดสินในช่วงต้นปีหน้า โดยความคิดเห็นล่าสุดของคาเบียเตบาสนะครับเห็นได้ชัดว่าเป็นการสันนิษฐานว่าแมนซิตี้มีความผิดบางประการแต่ทางสโมสรได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดครับ โอ้โหล่าสุดนะครับก็บอกเลยว่าคาเบียเตบาสนะครับได้กล่าวกับกิฟมีสปอร์ตเขาบอกว่า พรีเมียร์ลีกไม่ควรยอมจำนนต่อแรงกดดันใช่หรือไม่แมนซิตี้ก็เป็นเพียงแค่สโมสรอีกสโมสรหนึ่งและเมื่อคุณเป็นผู้นำขององค์กรคุณจำเป็นต้องดำเนินการ พรีเมียร์ลีกไม่ควรแบ่งแยกระหว่างสโมสรใหญ่หรือเล็กหรือสโมสรที่มีความสำคัญและไม่สำคัญแมนซิตี้เป็นสมาชิกของสมาคมที่กระทำผิดกฎและควรได้รับบทลงโทษตามสมควรหากไม่เป็นเช่นนั้นอำนาจของการควบคุมดูแลของการแข่งขันมันจะสูญเปล่า ย้อนกลับไปในปี 2020 ครับยูฟ่าได้สั่งแบนแมนซิตี้จากการแข่งขันระดับยุโรปเป็นเวลา 2 ฤดูกาลหลังจากพบว่าพวกเขามีความผิดฐานเพิ่มรายได้จากการสนับสนุนอย่างไม่ถูกต้องระหว่างปี 2012 ถึง 2016 โดยในครั้งนั้นได้รับการเปิดเผยจาก The Spiegel นะครับสื่อของเยอรมนีซึ่งในปี 2018 ได้เผยแพร่ข้อกล่าวหาครั้งแรกโดยอ้างอิงจากเอกสารที่ได้รับมาผ่านทางฟุตบอลเล็กนะครับ ยังไงก็ตามครับศาลอนุญาโตตุลาการ ได้ยกเลิกคำสั่งแบนนี้ในปีนั้นและลดค่าปรับจาก 25.3 ล้านปอนด์เหลือเพียง 8.4 ล้านปอนด์ในขณะที่แมนซิตี้กล่าวว่าคำตัดสินของยูฟ่านั้นมีข้อบกพร่องและไร้เหตุผล ทางด้านของคาเบียเตบาสเองก็กล่าวเสริมเลยบอกว่า มีข้อกล่าวหามากกว่า115คดีผมเองก็ไม่รู้ทั้งหมดแต่ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกรณีของแมนซิตี้กับยูฟ่าและค่อนข้างรู้ดีเลยอย่าลืมว่ายูฟ่าลงโทษแมนซิตี้ด้วยการไม่อนุญาตให้พวกเขาแข่งขันแชมเปี้ยนลีก จากนั้น CAS ก็ตัดสินใจให้พวกเขาพ้นผิดแทนที่จะกล่าวหาพวกเขาในการตัดสินใจที่น่าโต้แย้งมาก ผมอยากจะบอกว่านั่นเป็นหนึ่งในความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ CAS ในประเด็นทางกฎหมายยูฟ่าได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาควรได้รับการลงโทษและข้อกล่าวหาบางส่วนเหล่านี้กำลังถูกดำเนินคดีโดยพรีเมียร์ลีก ผมบอกคุณได้เลยว่าทุกคนรู้ว่าแมนซิตี้ทำอะไรบ้างในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมหวังว่านี่จะเป็นหลักฐานและพรีเมียร์ลีกก็รู้ว่าต้องพิสูจน์ยังไงเพราะข้อเท็จจริงมันชัดเจน ผมได้พูดคุยกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกหลายแห่งและส่วนใหญ่เข้าใจว่าแมนซิตี้ควรได้รับการลงโทษ อันนี้คือสิ่งที่คาเบียเตบาสนะครับเรียกร้องให้แมนซิตี้โดนลงโทษอย่างหนักจากคดีละเมิดกฎการเงิน115ข้อหาที่กินเวลามานานกว่า10ปีนะครับ ก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วข้อสรุปแบบนี้ จะหนักขนาดไหนนะครับในประเด็นของทางแมนซิตี้แล้วก็ทางพรีเมียร์ลีกในการไต่สวนคดีความนะครับ เดี๋ยวเราไปตามสถานการณ์ของวินิซิอุสจูเนียร์กันต่อเลยนะครับ มีสื่อเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดครับหวังให้วินิซิอุสจูเนียร์ปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเอง อันนี้เป็นรายงานจากกาเดนาเซครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าเรอัลมาดริดคาดหวังให้วินิซิอุสจูเนียร์จะโฟกัสกับการเล่นฟุตบอลมากกว่าการหาทางตอบโต้แฟนบอลที่จ้องเล่นงานเขาในการเล่นฐานะทีมเยือน รายงานบอกว่าคนของเรอัลมาดริดจำนวนไม่น้อยคาดหวังว่าวินิซิอุสจูเนียร์จะปรับปรุงตัวในทางที่ดีขึ้นเนื่องจากสโมสรคาดหวังให้วินิซิอุสโฟกัสเฉพาะการเล่นฟุตบอลและเล่นด้วยความอดทนโดยไม่ต้องไปหาทางตอบโต้แฟนบอลที่แสดงต่อการต้านเขาทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์ตกเป็นเป้าโดนวิจารณ์อีกครั้งนะครับโดยเฉพาะจากทางตำนานสโมสรอย่างเปรดักมิยาโตวิชครับที่บอกว่ามีแฟนบอลมาดริดหลายคนครับไม่พอใจต่อพฤติกรรมของวินิซิอุสที่แสดงออกหลังการทำประตูให้กับทีมชุดขาวขึ้นนำ 1-0 เพื่อตอบโต้แฟนๆเรอัลโซเซดัดที่ส่งเสียงโห่ใส่เขา ตามรายงานก็บอกว่าบางส่วนของเรอัลมาดริดก็คือคนบางส่วนสนับสนุนวินิซิอุสน้อยลงกว่าเดิมเนื่องจากนักเตะยังไม่ปรับปรุงพฤติกรรมที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสโมสรที่ไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งกับแฟนบอลทั้งฝ่ายตัวเองและก็คู่แข่งมากกว่าเดิมตอนนี้มีเฉพาะคาร์โล อันเชล็อตติเท่านั้นที่ยังหนุนหลัง วินิซิอุสแบบเต็มร้อยโดยไม่ใส่ใจเรื่องอื่นนะครับ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องมาตามกันต่อไปนะหลายฝ่ายของทางมาดริดเอง ก็อยากให้วินิซิอุสจูเนียร์ปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเองในการเล่นฟุตบอล ไม่ต้องไปสนใจรอบนอกไม่ต้องไปสนใจแฟนบอลที่ คิดลบกับตัวเองให้โฟกัสกับการเล่นฟุตบอลในสนามเล่นด้วยความอดทน ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งนั้น ต้องมีความอดทนให้มากขึ้น ในการเจอเหตุการณ์แบบนี้สำหรับทางวินิซิอุสจูเนียร์ นะก็คือคนของมาดริดจำนวนไม่น้อยครับคาดหวังให้เขาปรับปรุงพฤติกรรมนะครับในส่วนนี้ก็ต้องมาตามว่าสุดท้ายแล้ววินิซิอุสจะออกมาพูดเห็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะ แสดงให้เห็นอะไรต่อไปในอนาคตด้วย ตามข่าวสารของวินิซิอุสกันแล้วครับเราไปดูข่าวสารของเจสซี่ลินการ์ดกันหน่อยครับโอ้โหไปเต้นอยู่ที่ เกาหลีใต้นะครับก็เหมือนว่าเป็นอาถรรพ์นักเต้นหรือเปล่า แข้งเกาหลีใต้นะครับแดนล้อเจสซี่ลินการ์ดนะครับหลังซัดประตูชัยเหนือ FC โซลนะเชื่อบอกว่าอาถรรพ์การเต้นฉลองกับฟุตบอลเป็นของคู่กันนะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นกับเจสซี่ลินการ์ดนะครับอดีตสตาร์จากพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้ค้าแข้งให้กับ FC โซลอยู่ ลินการ์ดเขาซัดประตูตีเสมอให้กับโซไล่ตามเดชอนฮาน่าด้วยสกอร์ 2-2 ก่อนจะฉลองประตูด้วยการออกสเต็ปอย่างที่แฟนบอลคุ้นเคยจากเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ยังไงก็ตามเดชอนพลิกกลับมาขึ้นนำได้อีกครั้งในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 83 นะครับได้ประตูโดยคิมฮยองอุกนะครับก่อนที่แข้งสมข่าวจะล้อเลียนท่าเต้นของลินการ์ดในท่าเดียวกันที่ลินการ์ดออกสเต็ปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ลินการ์ดนะครับทำประตูไปแล้ว 4 ลูกจากการลงเล่น 18 นัดให้กับ FC โซนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับสโมสรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์หลังหมดสัญญากับนอตติงแฮมฟอเรสต์และว่างงานไปกว่าครึ่งปี เนี่ยฮะท่าเต้นตามนี้เลยครับ <laughs> ล้อเจสซี่ลินการ์ด ต้องบอกว่าลินการ์ดครับเคยลงสนามให้กับแมนยูไปมากกว่า 200 นัดและทำได้ 35 ประตู ซึ่งรวมถึงประตูชัยเหนือคริสตัลพาเลซในนัดชิง FA ครับเมื่อปี 2016 ด้วยโดยในเกมนั้นเนี่ยอลันพาดิวส์ครับก็ออกสเต็ปข้างสนามในครั้งที่พาเลซขึ้นนำเหมือนกันนะก่อนจะเป็นปีศาจแดงแมนยูแซงคว้าชัยชนะได้ในท้ายที่สุดนะครับโอ้โหนั่นแหละครับ อาถรรพ์นักเต้นนะครับโอ้โหนักเตะเกาหลีใต้ก็แดนล้อเจสซี่ลินการ์ดหลังซัดประตูชัยเหนือ FC โซนะก็เต้นแบบไหนก็โดนแบบนั้นเลยครับ โอ้โหลินการ์ดนะก็ถือว่าเป็นสีสันแล้วกัน ไปตามข่าวสารของฟิลโจนกันต่อครับฟิลโจนเปิดเผยว่าโดนล้อจนสุขภาพจิตเสียเลยนะครับ ฟิลโจนครับอดีตกองหลังของแมนยูเปิดเผยว่าสุขภาพจิตของเขาสูญเสียอย่างมากในระหว่างการแข่งและจากการล้อเลียนจนกลายเป็นตัวตลกของวงการฟุตบอล ฟิลโจนประกาศอำลาอาชีพนักฟุตบอลไปในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและพร้อมหันหน้าจับงานโค้ชแบบเต็มตัว ต้องบอกว่าฟิลโจนนะครับโดดเด่นอย่างมากเลยในการเป็นแข้งอเนกประสงค์ที่เขาเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปราการหลังตัวกลางฟูลแบ็กแล้วก็กองหลังตัวรับ โดยลงเล่นไป 229 นัดในช่วง 12 ปีที่อยู่กับแมนยูท่ามกลางปัญหาการเจ็บที่คอยรบกวนเขาอยู่เสมอ ฟิลโจนครับมีอาการหมอนรองกระดูกเข่าฉีกขาดครั้งแรกเมื่อตอนอายุ 18 ปีในระหว่างค้าแข้งกับแบล็กเบิร์นและต้องต่อสู้กับปัญหาที่หัวเข่ามาตลอดอาชีพการค้าแข้งเลยจะบอกว่าเมื่อเล่นเกมรับทีไรแล้วพลาดอย่างสม่ำเสมอของฟิลโจนนะครับรวมไปถึงสไตล์การเล่นเกมรับที่ไม่เหมือนใครทำให้เขามักถูกล้อเลียนทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ตามท้องถนน โดยล่าสุดเขาได้เปิดใจเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเขาและว่าเขาเนี่ยพบว่าเป็นเรื่องที่ยากนะที่จะรับมือมากขนาดไหน แข้งวัย 32 ปีอย่างฟิลโจนได้เปิดเผยกับเดอะซันนะครับเขาบอกว่า ผมเคยผ่านความบอบช้ำทางจิตใจมาเยอะมากๆใครก็ตามที่บอกคุณว่านายไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก คือพวกเขาโกหกและในฐานะนักฟุตบอลคุณต้องสวมหน้ากากเหล่านี้เอาไว้ เพราะคุณได้รับค่าเหนื่อยเป็นจำนวนมากดังนั้นคุณจึงไม่สามารถมีความรู้สึกหรืออารมณ์ใดๆก็ได้ และการบาดเจ็บทางร่างกายทำให้จิตใจของผมอ่อนแอลงตามในบางครั้ง แต่กลไกการรับมือของผมคือการเงียบระวังตัวและปกป้องตัวเองเมื่ออยู่กับครอบครัวที่ผมเข้าใจจริงๆแล้วก็เขาก็เข้าใจผม ผมแทบจะไม่ติดต่อกับเพื่อนๆเลยด้วยซ้ำเวลาคุณเดินผ่านผู้คนบนท้องถนนพวกเขาจะพูดบางอย่างและมันจะทำให้คุณหงุดหงิดและรู้สึกแย่คุณได้ยินแต่คนกระซิบว่าโอ้นั่นเขาไงไอ้นี่แม่งเจ็บง่ายชะมัดพวกเขามักพูดกันว่าคุณไม่ควรรับค่าเหนื่อยในระดับนี้ได้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าผมต้องทำอะไรอยู่หลังฉากเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดี ผมเองพบว่ามันยากมากนะที่จะไปร้านอาหารตลอดเวลาหลายปี คุณต้องก้มหน้าก้มตาเดินท่ามกลางฝูงชนและอะไรทำนองนั้นผมไม่ต้องการให้คนอื่นสังเกตเห็นผม ยังไงก็ตามฟิลโจนเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2012-2013 ซึ่งเป็นฤดูกาลสุดท้ายก่อนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมจะลาออกจากแมนยูหลังจากอยู่กับแมนยูมานานกว่า 27 ปี ก่อนที่ในอีก 10 ปีต่อมาเขาได้มีโอกาสคว้าแชมป์ยูโรปาลีก FA คัพและลีกคัพอีกอย่างละหนึ่งสมัยนะในเกียรติประวัติของฟิลโจน ก็ถือว่าเขายอมรับจากใจว่าโดนล้อจนสุขภาพจิตเสียไปหมดเลยสำหรับฟิลโจนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยจากนักเตะรายนี้นะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ UScore 365 อัปเกรดความมันรางวัลคูณ2นะครับเดือนนี้ยิ่งเล่นยิ่งได้เลยฝากไว้ด้วยครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ @uscore365 ได้เลยมีแอดนำหน้าที่แอปไลน์นะครับ กิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้นเป็นกิจกรรมของเดือนกันยายน มีเอเชียพาวเวอร์บอลให้ลุ้นกันด้วยนะครับไปร่วมลุ้นสนุกกันได้สนใจก็จัดถ้าไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของอองโตรนี่มาเซียลครับเหมือนได้ทีมใหม่แล้วครับ พี่หมากครับอองโตรนี่มาเซียลครับตกลงเบื้องต้นเซ็นสัญญากับ AEK นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเตรียมได้ทีมใหม่สักทีสำหรับพี่หมากอองโตรนี่มาเซียลนะครับหลังล่าสุดนักข่าวอย่างมาเตโอโมเรโตนักข่าวของเรเรโบรายงานว่าตอนนี้กองหน้าชาวฝรั่งเศสอย่างมาเซียลเองได้บรรลุข้อตกลงทางวาจากับ AEK เอเธนนะครับสโมสรชั้นนำในศึกซูเปอร์ลีกกรีซเป็นที่เรียบร้อย มาเซียลครับกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดนับตั้งแต่หมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดเมื่อจบ ซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับคือเดือนมิถุนายนหลังค้าแข่งกับแมนยูมันยาวนานถึง 9 ปี ดาวเตะวัย 28 ปีอย่างมาเซียลครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรทั้งอตาลันตาโอลิมปิกมาร์เซย์และเบซิกตัสแต่ดีลก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย ล่าสุดโมเรโต้ครับทวิตสั้นๆบอกว่ามาเซลตกลงเบื้องต้นที่จะย้ายไปเล่นให้กับ AEK แล้ว ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าทีมดังจากแดนเทพนิยายนะครับเกือบได้ตัวดาวิดดาโตโฟฟาน่าหัวหอกสำรองของสิงห์บลูเชลซีแต่ดีลก็ดันล่มไปซะก่อน สำหรับ AEK เอเธนครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในลีกสูงสุดของกรีซมีอยู่ 10 คะแนนจาก 4 นัด เท่ากับโอลิมปิกอสแล้วก็ PAOK แต่ประตูได้เสียดีกว่านะครับผม ตอนนี้ตกลงทางวาจาแล้วนะสำหรับทางอองโตนี่มาเซียลจะไปโลดแล่นที่กรีซนะครับก็ถือว่าต้องมาตามว่าสุดท้ายแล้วจะเซ็นสัญญาจริงๆหรือเปล่า นะครับผม นะฮะก็เอาใจช่วยแล้วกันครับขอให้กลับมารื้อฟื้นฟอร์มการเล่นของตัวเองให้ได้ เพราะว่าช่วงหลังๆกับแมนยูครับเสียศูนย์ไปหมดครับ ฟอร์มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสไตล์การเล่นหายไปหมดนะครับอายุอานามเพิ่ง28 ปีเองนะครับ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่หมากอองโตนี่มาเซียลทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารที่ผมเอามาอัปเดตให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆแบบจังๆกันไปเลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังกินข้าวกินปลากันด้วยนะดูแลสุขภาพตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานครับเดี๋ยววันนี้มันก็จะผ่านไปยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส